คุณผู้ชมครับถ้าเกิดพูดถึงโรคที่มีชื่อว่า ALS หรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับได้ยินชื่อนี้หลายคนจะรู้สึกกลัวขึ้นมาทันทีทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าโรคนี้เป็นยังไงนะครับสาเหตุเกิดจากอะไรรวมไปถึงเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของโรคนี้หรือเปล่าซึ่งวันนี้เราจะมาขยายความถึงโรคนี้กันนะครับกล้ามเนื้ออ่อนแรงมันน่ากลัวจริงๆนะครับว่าทำไมมันถึงทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ขนาดนั้นแล้วมันมีอันตรายถึงขนาดที่ว่าได้ยินว่าทำให้เสียชีวิตได้เลย
อืม ค่ะ อืมค่ะ
จริงไหมครับคุณหมอครับ
โรค ALS เนี่ยนะคะเป็นโรคที่อันตรายมาก
ครับ
แล้วส่วนใหญ่คนเป็นเนี่ยก็จะเสียชีวิตสัก 50% จะเสียชีวิตใน 2 ปีแรก
โห
คือมันเป็นโรคที่เดี๋ยวหมอจะพูดถึงโรคนี้ให้ฟังก่อน
ครับ
คนได้ยินคำว่า ALS ก็จะเอ้ยคืออะไรมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
อืม
ถ้าเกิดพูดกันง่ายๆก็คือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ครับ
ก็คือทำไมมันถึงอ่อนแรงล่ะคะก็คือเส้นประสาทเนี่ยมันเสีย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากมีส่วนเขายังหาสาเหตุไม่เจอนะคะว่าเกิด
อื ม
จากอะไรแต่เขามีการศึกษาว่าเกิดจากภูมิเป็นภูมิคุ้มกันไปทำร้ายตัวเองแล้วไปทำลายที่เส้นประสาทที่มาเลี้ยงตั้งแต่สมองถึงไขสันหลัง
ครับ อืม
แล้วก็เส้นประสาทนั้นนะคะมันจะส่งไปที่กล้ามเนื้อ
ครับ
ก็งั้นกล้ามเนื้อที่โดนเส้นประสาทนั้นเลี้ยงเนี่ยก็จะเสียด้วย ก็ทำให้เหมือนกับว่าอยู่ดีๆคนไข้มักจะมาบอกว่า
อืม ครับ
เดินขาอ่อนแรง ยกขึ้นเดินสะดุดบ่อยๆ
ไม่มีแรง
ไม่มีแรงเดี๋ยวก็ใส่รองเท้าแตะหลุด
ควบคุมไม่ได้
มือจากเคยกำอะไรได้กำไม่ได้แล้วบิดอะไรได้เปิดขวดน้ำได้ไม่มีแรงเริ่มแขนยกไม่ได้ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเริ่มมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรงขึ้นมาสาเหตุเนี่ยยังบอกแล้วว่ามันไม่รู้สาเหตุที่ชัดเจนแต่เขาบอกว่าส่วนใหญ่นะคะก็ให้มักจะเกิดจาก
อืม ครับ ครับ
เป็นโดนสารเคมีอ่ะ
อืม
เช่นพวกเกษตรกรที่พ่นยาฆ่าแมลงเยอะๆหรือโดนรังสีเยอะๆเช่นพวกเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่รังสี
ครับแล้วไปสะสมในร่างกาย ครับ โอ้โฮ
รักษาต่างๆนะคะ
ครับ
ก็คือพวกนั้นหรือไม่ก็โดนพวกโลหะหนักอุตสาหกรรม แล้วก็มีการบอกว่าจากกีฬาที่เล่นแรงๆ
ครับ อืม
เช่นชกมวยนักฟุตบอลที่ต้องมีการปะทะกันเซลล์สมองมันจะโดนทำลายได้ง่ายค่ะนั่นก็จะเป็นทั้งตัวค่ะจะเริ่มพูดไม่ชัด
ครับ ครับ ครับ
กลืนไม่ได้น้ำลายไหล
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบเริ่มมามากขึ้นจนมาถึงกล้ามเนื้อกระบังลมหายใจไม่ออกใส่ท่อช่วยหายใจกลืนอาหารไม่ได้
โอ้โฮ ครับ
ซึ่งยาทางการแพทย์เนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีการรักษา ได้มีแต่ชะลอว่าเขามีการศึกษาว่าสารกลูตาเมตในสมองมันมากมากไปก็จะมียายับยั้งสารนี้
อืม
ทำให้มันจากเคยจะเสียเร็วเสียช้าขึ้นไป 3-6 เดือนแต่แค่ชะลออาการคนไข้ไม่ได้ดีขึ้น
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะก็คือมันเป็นโรคที่น่ากลัวเขาบอกว่าที่หมอพูดไปแล้วว่าเสียชีวิตเนี่ย
ครับ
50% เลยใน2ปีแรกอีก 50% เสียมันไม่เกิน5ปี
โรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองก็เป็นเพราะคือโรคที่ภูมิคุ้มกันเนี่ยแทนที่จะไปทำร้ายเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกาย คือภูมิคุ้มกันเนี่ยมันดีนะดีกับชีวิตทุกคน มนุษย์ทุกคนต้องมีภูมิคุ้มกัน ไม่อย่างนั้นเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายเนี่ยมันก็จะติดเชื้อแล้วไม่มีตัวสู้ ภูมิคุ้มกันก็คือตำรวจบ้านคือตำรวจของร่างกายเรานะคะ เชื้อโรคที่เข้ามาก็คือโจรผู้ร้าย คือโจรผู้ร้ายเข้าบ้านภูมิคุ้มกันมันก็ต้องเล่นงานโจร แต่บังเอิญเนี่ยพอภูมิคุ้มกันเนี่ยมันทำหน้าที่เพี้ยนไปแทนที่มันจะไปทำร้ายโจร มันไปทำร้ายเนื้อเยื่อของอวัยวะของเรา ทำร้ายได้หมดเลยค่ะ มันอยู่ที่ไหนทำร้ายที่นั่นนะคะ มันไปทำร้ายตับอ่อน ทำไมมันจะทำไม่ได้ ในเมื่อเชื้อโรคเชื้อไวรัสมันยังฆ่าจนตายได้ หรือมัน แบคทีเรียมันฆ่าตายแล้วแล้วภาษาอะไรกับเซลล์ของเรานิ่มๆอ่อนๆอย่างเงี้ย เป็นอาหารอโนชาของมัน มันก็ทำร้ายนะคะ ทำร้ายให้เนื้อเยื่ออันนี้แทนที่จะเป็นเนื้อเยื่อที่จะเป็นเซลล์ที่สมบูรณ์เนี่ย เซลล์เนี่ยพอมันตายมากๆเข้าเนี่ย มันก็เป็นพังผืด หรือมันซีดลงกรณีของตับอ่อนเนี่ย พอไอ้รูปเห็นไหมแดงสดเชียวนะคะ แสดงว่าเซลล์เป็นส่วนประกอบของอวัยวะนั้นน่ะ มันแข็งแรงค่ะ มันทำหน้าที่ ตับอ่อนเซลล์ของมันสร้างอินซูลิน มันก็ทำงานได้ปกติ แต่เมื่อตับอ่อนเนี่ยถูกทำร้ายลงทำร้ายลงเห็นไหมคือซีดซีดไปเลยคือมันเสียไปแล้วเนี่ย ตับอ่อนทำหน้าเซลล์ตับอ่อนทำหน้าที่ไม่ได้เต็มที่แล้วก็คือสร้างอินซูลินไม่พอ ผู้ป่วยที่มีตับอ่อนลักษณะนี้ก็คือเป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคเบาหวาน เพราะว่าเซลล์มันน้อยลงสร้างอินซูลินไม่พอ นะคะ ถัดมานะคะ ดูโรคไตสิคะ ไตที่แข็งแรงเห็นไหมคะ สดแดงนะคะ แล้วมีท่อนำของเสียออกจากร่างกายนำปัสสาวะเนี่ยท่อทั้งหลายเนี่ยนะคะ แต่เมื่อมันเสียเห็นไหมคะ อีกรูปอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นพังผืด มันทำงานไม่ได้ค่ะ คนที่มีไตลักษณะอย่างนี้ก็คือต้องไปล้างไตแล้ว วิธีการแพทย์ชีวโมเลกุลร่วมกับ autoimmune therapy เนี่ย นะคะ immunotherapy and biomolecular therapy เนี่ยร่วมกันเนี่ยนะคะ เรารักษาทั้งระบบนะคะ ร่างกายทั้งระบบเลย จากศีรษะจดเท้าทุกอวัยวะได้รับการดูแลได้รับการซ่อมแซมฟื้นฟูให้มันแข็งแรงเท่าที่มันจะแข็งแรงเท่าที่สุดที่ควรจะเป็นนะคะ แล้วตัวที่มีปัญหาก็แก้ปัญหาไปตาม อาจจะเป็น autohemotherapy การรักษาด้วยการรักษาภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง นะคะ ร่วมกันไป ดิฉันเนี่ยเพียรพยายาม กราบเรียนท่านผู้ชมเรื่องนี้ด้วยความรู้สึกที่ ทำมากับคณะแพทย์ของเราเนี่ย มา 20 กว่าปี ผลงานของมันเนี่ยไม่เป็นอื่นนะคะ ไม่เป็นอื่นเพียงแต่ท่านอย่ารอให้มันไม่มีเซลล์เหลือให้เรามาซ่อม
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัย การดูแลสุขภาพให้ถูกโรคและตรงจุด คือสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะการดูแลเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอ ใครที่สนใจดูแลร่างกายด้วยแนวทางเซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในปัญหาสุขภาพด้านต่างๆ อาทิ โรคมะเร็ง โรคไต โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง ภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง SLE โรคอัมพฤกษ์อัมพาต โรคกระดูกเสื่อม รูมาตอยด์ พาร์กินสัน กล้ามเนื้ออ่อนแรง ก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ได้ที่หมายเลข 0865096666 092 247 1121-9 ค่ะ และด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นการทำลายภูมิคุ้มกันของร่างกายและการทำงานของปอด ทางศูนย์ชีวโมเลกุลจึงได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ จัดให้มีโปรแกรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย เน้นเรื่องของปอด หลอดลมและการหายใจ โดยท่านสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางศูนย์ ได้ทุกวันตามเวลาทำการค่ะ